ตอนรับเข้าสู่ช่องเราเฟินออฟพิเชียวเนาะหรือว่าช่องของน้องพัดสาวเราคนพมวนนั่นเองสำหรับมือน้น้องพัดกำลังอยู่ที่อนุสาวรีประชาธิปไตยนั่นเองเนาะสาหรับมือนี้พัดกะมีโอกาสได้มาถ่ายทักช่วงมือนี้พัดกะตามเคยน้องพัดก็มีข้อมูลเล็กๆน้อยๆมาต้อนมาฝากพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นประโยชน์แก่คนที่ยังมือูเนาะสาหรับพัดเองกะมูฮหูคือกันแล้วเนาะ <c oughs> แต่พัดกส็สะหาข้อมูลมาเล่าสู่พ่อแม่พี่น้องกังว่าอนุสาวรี ประชาธิปไตยนี้เป็นมาแนวใดเนาะสำหรับมื้อนี้เฮาไปเบิ่งไปชมความงามของสถานที่แห่งนี้ไปพร้อมๆกันเลยเนาะเปเลยสำหรับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแห่งนี้แม่นเป็นปฏติมากรรมที่ถึกสร้างขึ้นอยู่เคลางกลางวงเวียนระหว่างถนนาราชดำเนินกลางกับถนนดินสอแขวงบรวรนิเวศเขตพานครกรุงเทพมหานครนั่นเอง ซึ่งอนุสาวรีย์แห่งนี้แม้นถึกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นที่ระลึกถึงเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชน,นพินนองมาเป็นระบอบประชาธิปไตยโดยมีกษัตริย์ทรงเป็นประมุขเมื่อปี2475หลังจากนั้นเจ็ดปีต่อมาในสมัยที่ท่านจอมพลแปกพิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรี เพิ่นจึงได้เริ่มทําการก่อสร้างอนุสาวรีย์แห่งนี้ในวันที่เซาซีมิถุนายนปีพศ2 4 8 2เนาอพี่น้องหลังจากนั้นแล้วเซตเมื่อปี2483ในวันที่เซาซีมิถุนายนปีเดียวกันเพิ่นจึงได้ทําการเปิดอนุสาวรีย์แห่งนี้อย่างเป็นทางการซึ่งผู้ที่ออกแบบอนุสาวรีย์แห่งนี้นั้นก็คือม่อมหลวงปุ่มมาลกุล ท่านเป็นคนเดียวกันกับที่ออกแบบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินั่นเองนอพีน้องจึงบอกเลยนพีน้องพัดเองกับพึ่งฮูมืนนีและเนวาวาทุกสัดส่วนของอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแห่งนี้ แมนล้วนแต่มีความหมายและมีที่ไปที่มาทั้งหมดเลยเนาะเริ่มจากปีกทั้งสี่ข้างเพิ่นบอกว่าแมนแสดงถึงบุคคลในคณะราชฎรน,นที่ประกอบด้วยทหารตำรวจพ่อค้าและประชาชนนั่นเองโดยแต่ละปีกนั้นแมนมีความสูงอยู่ที่่เมตรหมายถึงวันที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองนั่นเองนั่นก็คือวันที่่เนาะพี่น้อง ส่วนตัวของอนุสาวรีย์นั้นแม่นมีน้ำหนัก3ตันเนาะมีความสูง3เมตรซึ่งนี่ก็มีความหมายว่าแม่นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงการปกคอรงนั่นก็คือเดือนมิถุนาแล้วเป็นอย่างคือว่าเดือนมิถุนาเป็นเดือน3สมัยก่อนนั้นเพิ่อเอนเดือนนั่นนะพี่น้องเป็นเดือนแรกของปีเนาะเดือน5ก็เป็นเดือน2เดือน6ก็เป็นเดือน3ประมาณนี้เนาะ ส่วนสมุดไทยที่วางยุเทิงของอนุสาวรีย์นันแมนสื่อถ,ถึงรัฐธรรมนูนนอทิปริสถานบนพนันธ์เว่นฟ้าซึ่งเพิ่นสร้างด้วยทองแดงซึ่งอยู่ภายในตัวอนุสาวรีย์ก็ยังมีประตูอินอพีน้องซึ่งมีทั้งหมดหกด้านซึ่งพนบอกวาสะทอนถึงลักฮกประการของคณะราษฎรนั่นก็คือเอกลักษณ์ความปลอดภัยเศรษฐกิจความเสมอภาคเสรีภาพ และการศึกษานั่นเองส่วนปืนใหญ่ที่ฝังรอบๆอนุสาวรีย์75กระบอกนั้นเพิ่นบอกว่าแม่นหมายถึงปีพศ2475นะปีที่มีการปฏิวัตินั่นเองโดยเพิ่นร้อยโดยโซ่นติดกันหมายถึงความสามาคถีของคณะราษฎรนั่นเอง สำหรับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแห่งนี้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็ถือได้ว่าเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้เนาะเพราะว่าเป็นสถานที่ที่ใช้ในเหตุการณ์ต่างๆที่แสดงออกในเชิงสัญ,ญลักษณ์หรือว่าทุกครั้งที่มีการเคลื่อนไหวทางการเมืองเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยนับตั้งแต่พูดและพี่น้องเหตุการณ์14ตุลาพอส่วะเนาะ จนถึงปัจจุบันนี้เฮาก็จะเห็นเรื่อยๆเนาะอันนี้พัดจะบอกขอเวาถึงเดอ้อถ้าผิดพลาดต้องขออภัยนำสำหรับอนุสาวรีย์แห่งนี้นอกจากจะเป็นปฏิมากรรมที่เป็นสัญ,ญลักษณ์เพื่อระลึกถึงประชาธิปไตยแล้วนั้นก็ยังเป็นลักกิโลเมตรที่ศู์ของกรุงเทพมหานครและเป็นจุดเริ่มต้นในการวัดระยะทางไปยังจังหวัดต่างๆทั่วประเทศไทยอีกด้วย สำหรับข้อมูลเนื้อหาเกี่ยวกับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยน้องพัฒกม็มีมาฝังมาตอนพ่อแม่พี่น้องซำนนี่เนาะอาจจะบกครบถ้วนเท่าที่ควรจังใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อ ซึ่งตอนนี้น้องพัดกับชีได้ขอดตัวหาทางงูเมื่อบ้านและนอกพี่น้องซึ่งตอนนี้พัดกาลังย่างผ่านหงเรียนสตรีวิทยานะเป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ไกล้กกับอนุสาวรีย์เลยสําหรับมือน,นี่ก็ต้องขอบมุกขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เบิ่งมาฮอตอนนี้ถ้ามีอันใดอยากที่ชมหรือก็คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้เลยเดอ้อน้อทุกคนสำหรับคลิปที่น้องพัดพามาชมความงดงามของอนุสาวรีย์ในมือ กืบเพียงเท่านี้นอกกับบมีอย่างหลายสำหรับข้อมูลอันใดที่น้องพัดเว้าไปในคลิปถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดพัดต้องขอโทษขออภัยไว้หนที่นี้นำหนอกสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องพัดเติมนำเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพันให้คลิปต่อๆไปชู่อพอแม่พี่น้องได้ฟังได้ชมจังใดเมื่อนี้น้องพัดกรบมีอย่างแล้วนาลมเมาเดอละเด้อพี่น้องจังใดกะฝากเป็นกำลังใจให้สาวลาต้นใน้อยคนนี้นำ สำหรับมื้อนี้น้องพัดต้องขอตัวบลบากระบะก่อนเด้อแล้วก็ล่าวคำ